ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศช่วง แรกนะครับ ได้มาเยี่ยม ฟาร์มพี่น้องเกษตรกรครับวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าครับ เพิ่นได้เอาอาหารไม้ง่วแล้วครับนี่ครับ ชมเลยครับนี่ เป็น ต้นกล้วยบดนะครับต้นกล้วยบด ต้นกล้วยบดใส่กับ ลำนะครับ นี่กินดีครับนี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ใจเอา ใส่ล้อรถเลยนะครับ กะละมังเนี่ยน้อยครับเขาเรียกว่ากะละมังมันน้อย ก็เลยเอามาใส่ รถอยู่น้ำเข้าไปแบบนี้แหละครับ เบิ้งเลยครับชมเลยครับกินดีนะครับ ช่วงแรงๆนะครับช่วงเช้าเพิ่นก็เอาไป ปล่อยแปลงก่อนนะครับ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวว่าเฮาครับตามภาษา คนหักว่าหัวใจเกษตรครับผมนี่ โอ้กินดีเนี่ย อืม นี่ครับ กล้วยบดใส่ครับ ล่ำนะครับถุงปุ๋ยหนึ่งครับ เบิ้งเลยครับชมเลย นี่ครับ มันก็เอาฟางใส่ไปแล้วครับฟางอาจจะ กินตอนกลางคืนครับ กินเก่งกินดี ว่าของเพิ่นก็มีแต่ตัวอ้วนครับ นะครับคือการดูแลนะครับคอกเพิ่นก็เอาคอกสะอาดบ่มีขี้บ่มีม้วนเขานะครับเป็นคอกพื้นดินนะครับ นี่บ่ได้เทปูนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนแรกนะครับเพิ่นก็ไปเอาไม้อีกแล้วครับ ก็ถือว่าการดูแลงัวนะครับ ในช่วงหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพิ่นว่า ถ้าบ่เพิ่มบ่เติมให้เพิ่นเพิ่นก็สิ มีโอกาสผอมนะครับผสมติดยากนะครับบ่เป็นสัตว์นะครับประมาณนั้นครับ อืม บ่สามารถเป็นสัตว์ได้ง่ายหรือว่าผสมบ่ค่อยติดมันร้อนนะครับต้องมีอาหารเสริมให้เขานะครับ ระบบสืบพันธุ์ก็สำคัญนะครับ ระบบสืบพันธุ์ก็สำคัญถ้า ขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็เลี้ยงไปก็เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆแบบนี้แหละครับ ว่ามันก็อ้วนอ้วนใหญ่หนานะครับ บรรยากาศ ก็ไปอีกคอกหนึ่งนะครับ ชมเลยครับโอ้ กินดีกินงาม เพิ่นว่า สงสารเพิ่นครับในช่วง หน้าแล้งครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุก คนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใหญ่ใดความไข่ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกากวาสวัสดีครับ